ตอนนี้นะครับได้เข้ามาสำรวจฝ้าในบ้านของพี่เขานะครับ เพื่อที่ทำการช่วยน้องแมวนะครับผม ที่ยังเหลือติดอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้กำลังหาวิธีช่วยน้องอยู่นะครับผม
ไอ้กันตะลอยอ่ะ ได้ไหมเอง จะมองเห็นไหม
จุดพลุอีกแล้ว
เองจับดีๆนะเว้ย
จุดพลุทำไม แมวตกใจหมด
หาทางขึ้นไม่ได้
ไม่จับเก้าอี้ไง
น่ะมันยัง
เข้าไปได้ปะ
เมียวเมียวเมียวอยู่ไหนลูก
มันหมดแรงตัวเป็นลมตายไปแล้วมั้งน่ะ
ทางขวาทางขวา
ขวาติดไอ้นี่วะพี่
ติดไม้เหรอ
ติดไอ้ฝ้า เนี่ยพยายามส่องตามช่องอยู่ไม่เจอ อยู่ไหนลูก
มันเดินได้
เมียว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  เงียบไปแล้วอ่ะไม่ร้องตอบเลยอ่ะ
เนี่ยมันไปแล้วสินั่น อันนั้นหน้าบ้าน
มุดเข้าไม่ได้เลยอ่ะพี่
มันแคบด้วยนะ
ใช่ถ้าจะมุดได้ก็ต้องตัวเล็กๆอ่ะ
ต้องเจาะข้างในต้องเจาะข้างในแหละ
แล้วมันจะรู้มันอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้เหรอ
เคาะหาได้ป่ะพี่
ตรงที่มันแตก
มันก็ไม่ได้เป็นรูใหญ่
หรือว่าล่วงลงมาแล้ววะ
แผ่นไอ้พนันก็มีเนาะแผ่นเก่ามันแตกหมดแล้วเหรอเอง แตกเละหมดแล้วเหรอ
แตกหมดแล้วพี่
จะมาเคาะฝาได้
โอ้ย เสียงก็เงียบไปแล้ว ตรงนี้ก็ทึบหมดเลย เมื่อเช้าน้องมาดูน้องอ่ะ
เนี่ย
ร้องอยู่ป่ะพี่
เสียงตีนมันตะกายไป
เมียวเมียวเมียวอยู่ไหนลูก มานี่เร็ว
มันหนาด้วยนะผ้านะไอ้ผ้านะ มันต้องเอาแบบหัวมุดเข้าได้
นี่อยู่นี่เปล่าวะ เนี่ยแค่อยู่ตรงเนี้ย
เออเนี่ย แล้วก็ส่อง
อ่ะแล้วพี่ส่องรอบๆเลย ขณะที่กำลังส่องโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอขึ้นไปบนฝ้าเพดานนะครับก็เห็นน้อง นั่งอยู่ ร่างกายท่าทางอ่อนเพลียหมดแรงนะครับ ก็เห็นน้องอยู่อีก ที่หนึ่งนะครับก็ได้ทำการเจาะแผ่นฝ้าอีกแผ่นหนึ่งนะครับผม ก็เห็นพี่เขาพี่เจ้าของบ้านนี่แหละครับกำลังทุบแผ่นฝ้าเพื่อช่วยน้องแมวอยู่นะครับผม
เขาลง ฝ้าเลยนะครับ เพื่อช่วยน้อง
พี่เขาก็กำลังช่วยนะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เขา เป็นอย่างสูงเลยนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะช่วยน้องนะครับ
นี่หรอก
ใช่ไหมครับ ไหนล่ะไหนเนี่ย
นู่นฝั่งนู้น เมียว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 
โน่นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเนี่ย
สามสีด้วยตัวเนี้ย
สีเดียว
ใช่ สามสี ไม่เป็นไร ขยับอันนี้หน่อย มันน่าจะเอื้อมถึงอยู่ มันอยู่แค่ตรงนี้เองเนี่ยที่พี่บอกแหละมันอยู่เนี่ย
เออว่ะ <laughs> จริงอย่างนี้เดียว เดี๋ยวล้วงได้ป่ะพี่
ได้
เดี๋ยว
เก็บ
เอา เดี๋ยว
ไก่ซะด้วย เห็นแต่มันไก่
นี่ได้มาแล้ว
ถ่ายไปให้มันเห็นแมวเลยสิ
ไปกินนมกัน ไหนเออ นมพอเหลืออยู่ กินลูกกิน เดี๋ยวสำลัก โอ้โหกินใหญ่เลยดูดิ กี่วันแล้วเนี่ย
เกือบ3
กินลูก เดี๋ยวไปชงไม้ใหม่ ตายังไม่ลืมเลยดูดิ ตายังลืมไม่สนิทเลยนะยังลืมไม่ได้เลยนะตา
นี่คลอดมาใหม่
แล้วในท้องแม่มันน่ะน่าจะมีเหลืออยู่มั้งคลอดไม่หมด เพราะท้องใหญ่มาก
ไม่ตายลูกก็ตายไป
ใช่ หมดแล้ว นมหมด
กว่าจะเจอโห
นมหมดแล้วค่ะเดี๋ยวไปชงใหม่ สองตัว โอเคครบสองตัวแล้ว
เอาตีกันแล้วมั้ง
เดี๋ยวเอาผ้าห่มให้มันก่อน ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับผม ก็ น้องมีอยู่2ตัวนะครับ น้องยังไม่ได้บ้านนะครับตอนนี้ใส่ลังแล้วก็ใส่เอาเสื้อ ห่อไว้นะครับผมก็จะคอยให้นมน้องกินไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนมารับน้องนะครับผม ยังไง ฝากผู้ใจดีนะครับ ผู้มีเมตตานะครับที่จะพอช่วยดูแลน้องต่อได้รับน้องไปดูแลต่อได้นะครับผม น้องแมวเป็นน้องแมว2ตัว3สีทั้ง2ตัวเลยนะครับผม สีน้องสวยมากนะครับ ยังไงก็ขอฝากนะครับผมถ้าหากท่านใดพอสามารถรับน้องได้ รับน้องไปดูแลต่อได้ รับน้องไปเลี้ยงต่อได้นะครับผม ให้ติดต่อมาที่เบอร์โทร 0810013907 เป็นเบอร์โทรผมเองนะครับ แล้วก็หรือทักแชทมาทางด้าน TikTok เลยก็ได้นะครับผม ยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็คอยกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ